คุณเคยฝันอยากจะเป็นพ่อค้าที่กลางคืนแอบไปผจญภัย ล่าหาของใน dungeon ไหมล่ะ ถ้าใช่เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือ Moonlighter 2 The Endless Vault กลับมาคราวนี้ Moonlighter 2 ยกระดับทุกอย่างที่คุณเคยรักจากภาคแรก เพิ่มความอลังการของโลก dungeon ที่สุ่มเปลี่ยนตลอดเวลา และระบบร้านค้าที่สนุกกว่าที่เคย กลางวันคุณคือพ่อค้าจัดของเปิดร้านปรับราคา เพื่อดึงดูดลูกค้าและสร้างกำไร แต่กลางคืนคุณคือนักผจญภัยอันบ้าบิ่น พุ่งเข้าไปใน The Endless Vault dungeon ลึกลับที่ไม่มีใครรู้ว่ามันลึกแค่ไหน และซ่อนอะไรเอาไว้ ของทุกชิ้นที่คุณหามาได้ ไม่ใช่แค่ของโชว์ มันคือกุญแจสำคัญในการขยายร้านค้า อัปเกรดอาวุธ เกราะและปลดล็อก quest ใหม่ๆ ที่รอให้คุณค้นพบ Moonlighter 2 ไม่ใช่แค่เกมขายของหรือเกมแอคชั่น แต่มันคือการใช้ชีวิต 2 ด้าน ที่คุณต้องวางแผนและเสี่ยงชีวิตเพื่อความฝันของตัวเอง คุณจะเลือกเป็นพ่อค้าที่รวยที่สุดในเมือง หรือนักผจญภัยที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าคุณชอบเกมแนวผสมผสานความมันกับกลยุทธ์ Moonlighter 2 The Endless Vault คือเกมที่คุณไม่ควรพลาด กดติดตามช่องของเราไว้ เพราะเรายังมีเกมอีกเพียบที่รอให้คุณได้รับชม